สวัสดีครับผม มื้อนี้อยู่กับผมเต้ ดอว์สั้น Channel นะครับผม มื้อนี้ผมกะสิมาพาพี่พาน้องมาหากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ นี่ก็สิเป็นก๋วยเตี๋ยวผมได้ซื้อมานะครับ นี่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ ก็สิเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะ แล้วก็สิมีผัก นี่ครับผม ผักประมาณนี้เลยครับผม ผักกินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ นี่ครับ สุดยอดครับผม โอเคครับ ก่อนสิไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมนะครับ ถ้าผู้ใดกดแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามผมมาซุมื้อนี้นะครับ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าเข้าสู่ 100 ซับแล้วครับ เกิน 100 ซับไปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามผมนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ไปกิน เริ่มกินกันเลยนะครับ นี่ครับทุกคน ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนื้อเปื่อยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นลูกชิ้นนะครับ ข้างหน้ามัน โอเคครับ คำแรกนะครับ บ่เป็นการเสียเวลา รสชาติค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับผม นี่ครับทุกคน เดี๋ยวผักใส่ทีเลย หอมๆ ใช้ได้นะครับ นี่ครับ คำยังไง จานยังไง จานยังไงคนเดียวเลยเนี่ยนะ เด็ดผักตัวเขา ตัวเขาเลย นี่ครับ สุดยอดครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก นี่ครับ แคบหมู อร่อยมากครับ สุดยอดครับ นี่ครับผม ลองลูกชิ้นกัน ลูกชิ้น ลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยก็อร่อย ผัก กินผักแกล้ม นี่ครับ สุขภาพดีนะครับ ผักนะ นี่ครับ คำใหญ่ๆ เลย ผักครับ มันใส่เลย อร่อยที่สุดแล้วครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นยามมื้อแลงนะครับ มื้อแลง มื้อแลง แซ่บๆ คำโอ๊ะ ตามด้วยผักครับ ครับทุกคน นี่ครับ สุดยอดครับ นี่ครับ คำนี้ ตามด้วยผักเหมือนเดิม ลูกชิ้นเลยครับ ใกล้เบิดแล้วครับ นี่ครับ ใช้ได้ครับวันนี้ ทำไมอร่อยยิ่งนี้ครับ อร่อยมากๆ ครับ เนื้อเปื่อยนะครับ นี่ ตามด้วยผัก มากกว่าให้ นี่ครับ ลูกชิ้น เหลือแค่นี้ คำนี้นะครับผม อร่อยใช้ได้นะครับ นี่ครับ สุดยอด คำสุดท้ายนะครับ ลูกชิ้นคำสุดท้าย วางตรงนี้ก่อน นี่ครับผม ไปครับผม คำสุดท้าย หมดแล้วผม เฮ้ย กำลังแซ่บ โอเคครับ คลิปนี้ มากินก๋วยเตี๋ยวอยู่นา ก็สิประมาณนี้นะครับ มื้อนี้การกินอาหารมื้อนี้กะสิขอจบลงเพียงแค่นี้ นี่ครับผม มากินมื้อนี้กะอร่อยนะครับ แซ่บอยู่นะครับ โอเคครับผม ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ให้ผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วย ผมจะพยายามทำคลิปลงทุกวันนะครับ ต่อไปนี้จะขยันนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงนี้นะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะครับทุกคน
Y bésame muy lento, oh, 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 oh.
Y bésame muy lento, oh, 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 oh.